เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ใครที่อยากล่านะครับผมในส่วนของ Vinícius Júnior นะครับร่างนี้ควรล่าไหมนะครับควรที่จะเติมมาติด ID ไหมนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับผมเป็นสไตล์ goal poacher นะครับผมอ่ะไม่ได้เป็นแบบสไตล์ wing เขาเรียกว่าไงไม่ได้เป็นสไตล์ปีกแล้วนะผมไม่ได้เป็นแบบ prolific winger นะครับสำหรับร่างนี้เป็นร่างที่เล่นได้ทั้งแบบกองหน้าแล้วก็ปีกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวเนี่ยผมแล้วก็วิธีการอัพเนี่ยผมว่าวันนี้วินิซิอุสจะเหมาะกับการ ยอมเสียเงินเติมไหมนะครับอ่ะอันนี้เนี่ย reset ค่าพลังไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องเขาไม่มีในส่วนของ GP เนี่ยผมอ่ะแต่ว่าค่าพลังที่เขาอัดมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นวินิซิอุสร่างนี้นะครับผมร่างใหม่ล่าสุดนะครับผมอ่ะ การอัพแบบนี้เนี่ยผมจะได้ในส่วนของค่าพลังแบบนี้นะครับการเลี้ยงบอลอยู่ที่โอ้โห90 บวกเลยนะครับผมอ่ะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ จบสกอร์ 90เนี่ยผมแล้วก็ลูกโค้งเนี่ยอยู่ที่ 85 นะครับ สามารถที่จะอัพแบบนี้ได้เลยเนี่ยผมวิธีการอัพตามต้นคลิปเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะได้ speed แล้วก็ speed ต้นนะครับผมยิงแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่ 82 นะทุกคน แต่ว่า balance แล้วก็ stamina เนี่ยค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ 93 แล้วก็ 93 ทั้ง 2 ค่านะทุกคนสำหรับวินิร่างนี้นะครับผม สูตรการอัพก็จะตามนี้นั่นเองนะครับส่วนสกิลที่ติดมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะแนะนำว่าให้ใส่ในส่วนของ long range shooting เข้าไปด้วยกันนะทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องยิงแถว 2 บ้างนะครับผมไม่ได้แบบ หลุดเข้าไปเนาะนะครับส่วนสกิลที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ก็เป็น momentum dribbling นะทุกคนก้าวแบบ เป็นสกิลที่ช่วยในส่วนของการแบบกระชากบอลดีขึ้นนั่นเองนะครับผม วินิซิอุสร่างนี้ก็จะเป็นตัวที่กระชากบอลแล้วก็เลี้ยงบอลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าสกิลนี้ที่ติดมาเนี่ยช่วยอะไรได้เยอะไหมเนี่ยผมเดี๋ยวคิสแนลจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะผมว่าควรที่จะเล่นวินิซิอุสร่างนี้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูค่าพลังที่แบบอัพ auto นะครับถ้า auto ก็จะได้ค่าพลังแบบนี้นะทุกคนในส่วนของ Vinícius Júnior เนี่ยผมก็จะเป็น95นะครับ90เนี่ยผมแล้วก็ การเลี้ยงบอลจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน สูตรก็จะเป็น 10 4 12 8 4เนี่ยสำหรับการอัพแบบ auto นะอันนี้นะทุกคนถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถจัดได้นะครับจะได้ speed แล้วก็ speed ต้นนะครับยิงแรงอยู่ที่เท่ากันนะทุกคนไม่ได้แตกต่างกับร่างแรกเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเนี่ยทุกคนแต่ว่าการรีวิววันนี้เนี่ยจะเป็น การรีวิวตามที่น้องเขาอัพมานะทุกคนสูตรจะอยู่ที่ต้นคลิปนะทุกคน เราไปอัพตามนั้นนะครับถ้าอยากได้แบบนั้นนะครับอันนี้จะเป็นการอัพแบบชุดแนวอัพเองนะจะตันที่102นะครับถ้าชุดแนวอัพเองจะเป็นแบบนี้นะครับผม8 4 10 13นะครับค่าพลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเน้นจบสกอร์แล้วก็ speed แล้วก็ยิงแรงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับวินิซิอุสครับ มาที่จังหวะนี้ครับโอ้โหเขี่ยยิงมาแล้ววินิซิอุสโล่งๆแบบนี้ก็ได้ใส่แล้วครับ สกอร์แรกมาแล้วครับจากลูกนี้แล้วมาเรื่อยๆครับลูกนี้ยังไงยังไม่ผ่านมาที่จังหวะนี้ บอลอยู่ที่เดบรอยแทงต่อมาวินิซิอุสลองปั่นดูนะครับลูกนี้แต่ว่ายังเบานะครับทุกคน การปั่นแถว2เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ยังเซฟได้แล้วครับ มาที่วินิซิอุสถ้าได้ร้องกดแบบนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันครับโอ้โห แถว2เนี่ยคือ stunning รอเลยนะทุกคนร่างนี้คมมากครับแล้วจังหวะนี้ยังไง มาเซโลเคลียร์ออกหลังไปเลย แล้วก็จบไปเลยครับสำหรับแมตช์แรกมาต่อที่แมตช์ที่2ครับคู่แข่งเนี่ยยอมเลยครับแมตช์แรกแล้วจังหวะนี้เคลียร์มาลาป็อกยังไงมาที่เปอร์ตี การเล่นของเขาก็เหมาะกับการเล่นหน้านะครับผม หน้าแล้วก็ปีกได้ทั้งหมดเลยนะครับที่เราลองแบบหลายๆส่วนดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการเล่นหน้าเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบ tap in ดีนะครับผมแล้วก็หาช่องการวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบคอย assist ให้เพื่อนเล่นง่ายมากๆนะครับผมสำหรับวินิซิอุสร่างนี้ อย่างจังหวะนี้ก็ assist ให้ลูกแม่นไปนะครับนี่ครับจ่ายแตะมาเดียบี้ครับให้ออกมาแล้ววินิซิอุสครับตามเก็บงานโอ้โหดูความเร็วเนี่ยผมความเร็วในการเข้าทำของเขาเนี่ยคือแบบเหมือนคิดว่าจะไม่ทันแล้วเนี่ยผมจังหวะเมื่อสักครู่แต่ว่ายังกลับมาทันเฉยเลยเนี่ยผมเร็วจีเลยครับเป็นตัวที่แบบ เหมือนค่าพลังเนี่ยอาจจะหลอกๆเนี่ยแต่ที่จริงแม่งโคตรเร็วเนี่ยผมสำหรับนักเตะตัวนี้นี่ครับดูการเลี้ยงบอล dribbling นะครับที่แบบเป็น skill ช่วยนะครับคือหลบ2หลบ3อ่ะสบายนะครับผมใครที่แบบชอบเล่นปีกนะทุกคนเป็นปีกที่แบบใช้ skill กระชากแบบหายเลยนะครับผมskill มันช่วยได้เยอะจริงๆครับแล้วก็ความพลิ้วของตัวนักเตะตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับดูขี้จังหวะนี้ครับตัดเข้าในมาปั่นติด side เลยครับ นิดเดียวครับลูกนี้ก็ติดในส่วนของ skill รองนัง curler นะทุกคนแบบปั่นแบบไซส์ๆนะครับผม เดี๋ยวมาที่จังหวะนี้โรดี้ เอายังไงอ้าวโอ้โหคืนมาให้นูโนเมเดสแล้วดู speed ครับ speed มาจังหวะนี้โอ้โหมาติดเนี่ยไม่ทันเลยครับแล้วมาถึงลูกแม่นโอ้โหเดียบี้เนี่ยสบายเลยครับใส่พานมาให้เลยจากจังหวะแรกที่แบบวินิซิอุสกระชากหนีมาครับคือง่ายเลยครับสำหรับเพื่อนเล่นกับเขาเนี่ยผม ร่างนี้ถามว่าคุ้มไหมถ้าเติมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มจัดนะทุกคนเป็นอีกร่างที่แบบ เทียบเท่า epic ตัวดังๆเลยนะครับผมเป็น Showtime ก็จริงนะครับแต่ว่าโหดจัดเลยนะครับสำหรับวินิซิอุสร่างนี้ มาที่จังหวะนี้ครับวินิยังไง คืนมาที่เดอะบอยแทงต่อมาที่วีนี้ นิดเดียวครับยังไม่ผ่านจังหวะนี้เดอะบอยยังไงเข้ากลางมาที่เวียร่าให้มาจังหวะนี้ลองยิงดูเลยครับแต่ว่ายังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับการยิงแบบนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่ครับสำหรับในส่วนของวีนี้ครับมาที่จังหวะนี้ลูกแม่นให้มาแล้วพลิกลูกนี้โอ้โห การปั่นเนี่ยคือเหลือลายครับเอาจริงๆร่างนี้คมกว่าเอ็มบัปเป้ร่างแจกเลยนะ <laughs> เพราะมันเป็นร่างเติมเนาะนะครับผมมันก็ต้องโหดเป็นธรรมดานะทุกคนร่างนี้คือเรียกได้ว่าเข้ามือสุดๆเลยนะครับจะเล่นหน้าคู่ก็ได้นะทุกคนหรือว่าจะเล่นปีกก็เข้าท่านะครับสำหรับนักเตะตัวนี้ครับเป็นตัวที่แบบเร็วจีไปสนีจ๋าเลยนะครับถ้าแบบได้มีพื้นที่มีจังหวะโล่งๆเนี่ยคือสุดยอดแน่นอนครับแล้วมาจังหวะนี้คืนมาเดียบี้ออกมาให้ลูกแม่นเติมมาโอ้โหหลุดแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหชอบเลยครับงานชอบของเขาเลยถ้าแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยครับไม่เหลือครับถ้าได้แบบ มีพื้นที่ให้ได้วิ่งเนี่ยคือตัวนี้ ตึงอยู่แล้วครับนี่ถ้าเต้นก็ตึงกวนอยู่แล้วครับสำหรับ Vinícius Júnior ครับ โอ้โหถ้าได้แบบมีพื้นที่ว่างๆได้หลุดเนี่ยคือเตรียมใส่สกอร์รอเลยครับเดี๋ยวจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไม่ผ่านนะครับแต่ถ้ามีพื้นที่เนี่ยคือเขากระชากทีเดียวมันหายเลยนะครับแต่ถ้าแบบได้ 1-1 ถ้าแบบไม่ได้แบบมีพื้นที่หรือว่าถูกประกบเนี่ยอันนี้ก็ อาจจะยากนิดนึงนะทุกคนต้องหาจังหวะดีๆแล้วก็คอยทำชิ่งให้กับเขานั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่หาช่องหาพื้นที่ได้ดีครับเห็นไหมหาพื้นที่ว่างปุ๊บแล้วดูความพิวครับ ตัดซ้ายตัดขวาเนี่ยคือโอ้โห ยังกับแบบ คล้ายๆกับเอโต้เลยนะครับความพิวเป็นอีกตัวนึงที่แบบทดแทนกองหน้าอย่างเอโต้ได้เลยถ้าใครแบบชอบกองหน้าที่พิวเหมือนคลิปชแนลนะครับผม เป็นตัวที่แบบ โหดจัดๆเลยนะครับผมสำหรับวินิซิอุสนะครับ แล้วแทงมาโอ้โหถ้าได้หลุดแบบนี้เนี่ยคือไม่รอดแน่ครับประตูตัวไหนก็ตายครับถ้าเจอแบบนี้ครับเป็นตัวที่แบบมี speed ความเร็วคอยฉีกกองหลังแบบเป็นชิ้นๆแน่นอนครับดูครับ speed กระชากนี่คือเหลือร้ายมากๆครับ เป็นตัวที่แบบโหดจัดเลยนี่ผมสำหรับเรื่องความเร็วแล้วก็การพลิกบอลนี่ผมไปกับบอลทรงตัวได้ดีนะครับนี่จังหวะนี้ก็เรียกฟาวล์ได้แล้วจังหวะนี้ยังไง กระชากจังหวะนี้หลุดไปนิดนึงแล้ว fake shot มาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับลูกนี้มันไม่โค้งเท่าไหร่ครับลูกนี้ถ้าโค้งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประตูอยู่ครับ แล้วแทงมาจังหวะนี้ ให้มาที่ลูกแม่นลูกแม่นดูครับ speed ของวินิครับแล้วกดเต็มสูตรครับลูกนี้โอ้โห ใครจะไปรับได้ครับจ่อขนาดนี้ เป็นอีกตัวที่แบบชอบมากเลยครับสำหรับการมาครั้งนี้ของเขานะครับผมเป็นตัวที่โหดกว่าตัวเดิมมากเลยนี่แม้ว่าค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ104 105นะครับแต่103ร่างนี้ก็ถือว่าโกงจัดๆแล้วครับสำหรับวีนิซิอุสร่างนี้ครับ ดูการวิ่งลายจังหวะนี้ยังไง นิดเดียวครับ ล้ำหน้าไปนิดนึงครับจังหวะนี้แล้วคู่แข่งเนี่ยก็โดนไป5เม็ดเลยครับจากแมตช์นี้ครับวินิซิอุสโคตรโกงอ่ะนะครับถ้าเพื่อนๆเติมก็พยายามแนะนำแล้วกันนะครับผม อัพตามที่ตัวเองชอบนะชอบแบบไหนแบบที่1แบบที่2แบบที่3อันนี้ที่ได้เอาคัดมาให้3แบบนะครับ auto อันนึงเนี่ยผม แบบที่น้องเจ้าของ ID เนี่ยอัพไว้ก็จะเป็นตอนต้นคลิปนะผมแล้วก็แบบที่3แบบที่เจ้าอัพเองนั่นเองนะครับเพื่อนลองเลือกไปใช้แล้วกันในการอัพนะผมร่างนี้ก็เป็นอีกร่างที่โกงเท่ากับเมสซี่เลยนะครับผมเป็นร่างที่ปีกเร็วจีไปรษณีย์จ๋าครับร่างนี้บอกเลยว่าโคตรดีครับของดีจริงๆครับร่างนี้ครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม